สวัสดีครับโอ้โห วันนี้เราก็จะมาเกรดดินตรงที่เราเทดินเอาไว้นะครับ นี่รถเกรดของเรา โอ้โห ผ่านไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ ไม่รู้จะเกรดได้หรือเปล่านะทุกคน โอ้ยผ่านหลุดเลย นี่ผานหลุดไปแล้ว ต้องซ่อมแล้ว เดี๋ยวต้องซ่อมใหม่ เอาคันนี้ไปเก็บก่อนแล้วกัน คันนี้ไม่สามารถทำงานต่อได้ ผ่านวุ่น เกรดไม่ได้เดี๋ยวเราเหยียบให้มัน เรียบก่อนแล้วกัน วุ่น วันนี้เรามีนี่ Makro จิ๋วของเรา มาช่วยงานนะครับนี่พี่ใหญ่กำลังขุดดินอยู่ แต่เรามีรถ Makro เล็กมาช่วยอ้าว ช่วยกันนะครับ อ้าวมา เล็กของเราขุดดินออกให้มันลึกวันนี้เราจะทำ สระว่ายน้ำนะครับ คน โอ้โหตักดีมาก คันเล็กนี่ก็ไม่ธรรมดานะครับ นี่ โอเค พี่ใหญ่ของเราตักต่อเลย นี่สตาร์ทเครื่อง นี่ ตักเลย เป็นไงครับท่านผู้ชม นี่เราก็ ขุดดินได้เยอะแล้วนะฮะวันนี้ ดู ผลงานของเรา นี่ อ้าว นี่ทุกคน สนุกมากเลย คันนี้เต็มแล้วบรรทุกเยอะไม่ได้ไปก่อนเลย ไป นี่ ดำให้รถเกรดเขาถมเลย อ้าว พี่รถเกรดต่อเลยนะครับ วันนี้เกรดไม่ได้ก็ เหยียบเอาให้มันเป็นทางนะครับ ไปต่อ นี่ ขุดต่อกันเลยนี่ บังคับ ง่ายนะครับรถคันนี้บังคับง่ายมาก ว้าวโอเควันนี้ก็ เอาไว้แค่นี้ก่อนเดี๋ยวเรามาขุดกันต่อในคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย